สวัสดีค่ะ ป้าลุงน้องไม้สวัสดีค่ะ วันนี้น้องมีนน้องไม้เลิกเรียนมากกับหิวเข่าแล้วเด้อจ้า
แม่ติดพี่
อะไรลูกอุ้ยลูกอุ้ยเก้าอี้อันนี้นี่เองทำเสือขาดเนี่ย
แม่
แม่เพิ่งรู้เนี่ย
แม่ อันนี้มันแม่ อันนี้มันต้องติดหน้านี้
ได้ข้าว
หน้า
พะโล้ขาหมูเด้อจ้า อันนี้ของน้องมีของน้องไม้
เออ
ส่วนอันนี้ของน้องมีนจ้า
ของแม่นะ
มากินน้ำกันเลย อ่ะเดี๋ยวแม่ป้อน
แม่อันนี้ แม่ดูนะ
ครับ
แม่ด้านนี้มันต้องติดหน้านี้
เออ เดี๋ยวแม่ติดให้ลูก
จำไม่ได้หรอ แม่ดื้อ
อ่ะน้องไม้กินข้าวแล้วลูก
แม่
เลิกเรียนมาหิวข้าวขอกินข้าวก่อนนะคะป้าลุง กินข้าวแซ่บๆก่อนจ้า โอ้โอ้โอ้หกหมดเลย หกไหม
หก
เดี๋ยวแม่ทำให้ชิ้นเล็กๆก่อน
ไม่มันกับเธอ
เดี๋ยวแม่ทำให้ก่อนค่อยตักกิน น้องมีนอย่าเพิ่งนะไข่อย่าเพิ่งน้องมีไข่อย่าเพิ่งค่ะไข่จะหกไข่จะหก
ไม่ใช่ใจ
แม่ทำให้พี่ไม้ก่อน
ป้าลุงดูนี่สิ เพื่อนหนูให้การ์ดน่ารักน่ารักมาด้วยหนูจับไอ้ผู้หญิง หนูไม่เอาอันนี้ มันสวย
อ่ะพี่ไม้มากินข้าวค่ะพี่ไม้
นี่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 
พี่ไม้มากินข้าวหกเยอะไหมลูกมากินข้าวมากินข้าวให้หมดจาน
ไม่ดีเยอะเลย
น้องมีนก็อย่าร้องงี่เง่าเอาแต่ใจลูก
ไม่ใช่ ก็คือ ตอนนั้นแม่ตีปากหนูตอนแรกตัวแม่อาจจะ
ไม่แม่ไม่ให้พูดคำไม่เพราะเขาไม่ให้เด็กพูดคำไม่เพราะหรอกลูก ไม่น่ารัก นี่ไงให้ป้าลุงดูแล้วนี่อันนี้ของน้องมีนค่ะป้าลุงเห็นแล้ว กินกินดีๆลูกตั้งใจกิน เลิกเรียนมาหิวข้าวคุณแม่มีพะโล้ขาหมูพอดี
แม่แม่จะพาไปกินแต่เขาก็ไม่มา
ไอติมไม่มา ไอติมเลยซอยซอยเลยไอติมเนี่ยน้องไม้อย่าเอามาตั้งเนื้อลูกนี่โอ้ย ไอ้นี่หมดเลย เสื้อขาดหมดเลยลูกเนี่ยเห็นไหมแม่ว่าแล้วของหนูเราเอาเก้าอี้เข้ามาพักหลังๆเนี่ย
ดูแกะ
โอ้แต่ความขาดเลยขาดทะลุลงพื้นหมดเลยนี่
เฮ้ย
กินเสร็จจะได้ออกไปหรอก มันต้องใช้เก้าอี้เวลาเขียนการบ้านอะได้
ตาขัน
แม่รู้แล้วแม่รู้แล้วลูก ขยับออกไปสิลูกขยับออกไปอีกขยับไปอีก พี่มาอย่ากินน้ำเยอะน้ำแม่เติมให้เต็มขวดจะหมดแล้วเดี๋ยวกินข้าวหิวข้าวต้อง
น้อง
หิวข้าวต้องกินข้าวสิลูก ไหนเอาน้ำ ตักไข่ใส่ปากก่อนข้าวใส่ก็ได้ลูก
น้ำน้ำ
กินให้หมดเลยลูกไม่เยอะหรอก
ลีลาจาเพ ป้าอุยป้าอุยปยาปยา แม่หนูใส่ชุดนี้สวยไหม
สวยลูก
ชุดนี้สวยไหม
สวยไหมก็สวยพี่มายกินลูก
ทำไมชุดหนูไม่สวยเลยอ่ะ
เอาแม่ก็บอกว่าสวยอยู่ใครเขาว่าไม่สวยล่ะ กินข้าวนั่งดีๆกินข้าว พี่มายกินลูก เดี๋ยวข้าวก็ต้องกินลูกเดี๋ยวค่อยดูนิทาน
นกไม่ได้มาจากนรกอีกแล้ว
เออเอาส้อมเสียบเอาเออน่ะลูกเอาส้อมเสียบแล้วก็ช้อนตักเอาเออหมดนั้นก็อิ่มเลยจานใหญ่
อ้าว หนูจะเอาเลยล่ะ
อะไร
เอาเสื้อ
เสือไอ
นี่ที่แม่อยู่ข้างหลังแม่น่ะ สัตว์สวนสัตว์ที่พ่อซื้อมา
อืม
ถ้าหนูเขียน W เต้นแม่ถ้าหนูเขียน W เอาขึ้นอ่ะครูให้ถูกหมดเลย
ใช่ต้องเขียนให้เต็มบรรทัดถ้าตัวเล็กต้องเขียนครึ่ง ตัวใหญ่ต้องเขียนเต็ม กินลูกพี่มายกินลูก
จานไม่เหมือนปากเลย
อืม
นะ อันนี้คือหนูใส่จานนะ
ใช่ อืม
ใส่จานอะไรอ่ะ
อืม
ฉัน
อืม อืมกินลูกแม่เอาหมูแข็งให้แม่ไม่ได้หมูนิ่มให้
ทำไมเก็บของซะเยี่ยมเกลี้ยงหมดเลยล่ะ
ใช่
ไม่ใช่
อืมกินได้ลูกอืมกินลูก กินดีๆอย่าใช้แว่น
บ้านเราน่ะสะอาดไหม
อืมสะอาดลูกอ้ำ
สะอาด
อืม อย่ากินคำใหญ่มากๆกินคำเล็กๆลูกเข้าใจไหมแม่บอกอ่ะ คำเล็กๆอืม
ไอติมไม่อร่อยแล้ว โตชอบกินไอติมสตรอเบอรี่ โอ้เขียวหมดตัวเลยดู มีแต่หัว แต่นกคู่ทำไมชอบกินไอติมทุกรสเลยอะ
พี่มายกินข้าวลูกเสียค่ะ
อยาก ให้แม่ ลองนะ น้ำเป็ดจาน นี่ อันนี้ก่อน สตรอเบอรี่ ส้ม
พี่มายกินข้าวค่ะ
แล้วก็แตงโมแล้วก็ มะม่วง จีแล้วก็ อันนี้ อันนี้แม่มีหรอจ๊ะ
ไหน
เนี่ย
อืม
แม่มีหรอ ทุเรียน อันสุดท้ายคือช้าง อันทุเรียนอันกล้วย อันนี้สับปะรดช้าง
คุณแม่คะคุณแม่คะแม่มีปวดไหม
อืม ไม่อะไร
แม่มีปวดไหม
อืม
มีอะไร มีบอกแม่ว่าอะไร
แม่มีปวดไหม
ไม่มีอะไรนะ
อย่าใช้มือลูกใช้มือ
แม่
กินข้าวดีๆกลางคืนจะได้นอนนอน แบบอิ่มท้องจะได้ไม่
แม่มีเหรอแม่มีโกรธไหม ใช่ไหม
กินดีๆค่ะ ทำไมอยากกินน้ำเยอะเรากินข้าวไม่ได้
คุณแม่
ครับ
ก็แค่รักน่ารักไหม
อืม
ไม่น่ารักหรอก น่าเกลียด นี่ อันนี้อะไรน่ะ
โรดี้ล้อ
อันนี้อะไร
แม่พ่อหมี
อะไร
แม่หมีพี่ไม้ตักกินให้แม่ด้วยลูก
อะไร ลูกหมี
พี่ไม้หยุดกินน้ำตักกินข้าว
จะพูดกับหนู
อืม
หนูโกรธมาก
ใช้ส้อมลูกใช้ส้อม
มีไม่รักพี่พี่ก็จะไม่รักกับแม่
กินข้าวด้วยอย่ากินแต่หมูสิลูก
อืม
อืม
แม่มี ลูกมีบอกว่ากินขนมปังแทงไหม
อืมอ้าว
แต่ไม่ชอบปฏิบัติพี่ชอบ
อืมชอบ
แต่ถ้าทำแต่ทำหน้ายิ้มล่ะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นสีชมพูตรงนี้สวยไหม
แม่พ่อนี้กังวลว่าคุกกี้ลงมาป้าของเราเหรอใช่ไหม
อืม ทำไมตักกินดีๆลูก
กังวลว่าอะไร
เอาไข่ใส่ปากก่อนค่อยตักข้าวตามก็ได้ลูก อืม ข้าวเหลือเยอะเลยแอะทำไมกินแบบนั้นล่ะลูก
แม่อะไรน่ะ น่ะ
พี่ไม้ต้องกินไข่แล้วก็กินข้าวตามอย่าเอาหมูใส่ก่อน
แม่นี่อะไร น่ะ
นะ
ยักษ์ผู้ขยักเหรอ
อ่าอะไร
หมาป่าจริงๆ
ใช่ไหม
อืม
แม่อันนี้อ่านว่าอะไร อันนี้ทายอะไร
อืม
ราชสีห์กับหนู ใช่ไหม
ใช่
ราชสีห์กับลิง
อืม
นิทานหมาป่ากับลิง
อืม
นิทาน ปีศาจกับเด็ก แม่อันนี้นิทานอะไรทายสิ
อะไรไม่รู้ม้าป่าอะไรไม่รู้แหละ
นี่ ให้แม่พูดชัดๆ
ไหน
อันนี้เป็นสีฟ้า
อ๋อเงียบเดี๋ยวนี้ไม่งั้นฉันจะกินแก
อันนี้เหรอ
อืม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า เด็กๆกินข้าวยังไม่หมดเลยพากันดูนิทานไปด้วย น้องไม้สวัสดีค่ะป้าลุงลูก
ค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะสวยๆลูก
เสื้อปวดของลิงเหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ